มาเลยอ่า
แหกให้เตะเลยแหกให้เลียเลย
เราโหวันนี้ขึ้นเลยนะ
แหกให้เลียเลย เออเออตบเลยนี่แน่
อ่า
นี่แน่
อีแน่
นี่แน่นี่แน่รักน้องไหมรักน้องไหม
ขออนุญาตครับขอเคลียร์เฟรมข้างหลัง ทั้งหมดเลยครับ
เล็กเล็กเห็นไหมเอาหนีเหรอเที่ยวไปป่ะ
เขาเขาเขาเคลียร์เฟรม
ไปไหมไปไหมเห็นไหม
เห็นไหมพี่
เอ่อตรงตรงนี้ไม่ไม่เห็น
เห็น
อ่ะเล้งถ่ายไหมเล้งถ่ายเล้งถ่ายต่อ
เนี่ยเนี่ย
ตามมาตามมาน่ารักมากครับ
เจอแมวงงทำอะไรอ่ะ
เอออ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตบกันนี่แน่นี่แน่ นี่แน่มึงยับซ้ายไอ้ดำเออไอ้ดำไฟคำไฟดำเออเออประมาณนี่แน่นี่แน่มึงกัดกูเหรออ่ะมึงเลียกระโปรงกู นี่แน่นี่แน่ น่ารัก โอ้ดูเลยงับน้องเบาๆนะดูเลยน่ารักมากนี่น้องแมวน้องหมานะฮะที่วัด เทพราชใช่ไหมจากแต่เขารักกันมากที่นี่หมาไม่เคยกัดน้องแมวเลยนะดูแต่น่ารักตัวนี้น่ารักมากอ่ะเป็นผู้ชายด้วยเอาไปอยู่ดีไหมดำไม่เอาเนาะ ที่อื่นนะแมวโดนหมากัดตายทุกวันเห็นวัดอื่น
ไม่กัดน้องไม่กัดแมว
ตาฟ้าด้วยตายแล้วอะ
แต่กัดคนไปหลายคนแล้ว
อย่าอย่าเอากลับบ้านจังเลยอะทำไงดีรักแล้วนะ แต่ไม่ใช่แมวผีอะกลางวันมีแต่กระดูก <laughs> มันเดินออกมาจากจากเจดีย์เก่าๆอะกลัวจังเลยกลางวันเดี๋ยวเป็นกระดูกของกระดูกแมวผีเหรอ
เนื้อผี
อ่าเดี๋ยวนะตั้งคันนี้เอาเร็วมาดินะ กินไหมกินแมวกินหมา
กินหมาค่ะว้า
ว้าว ดูดูดูตีนะเอาไปทำไมดีนะตบหัวมันเลยตบหัวมันเลยตบหัวนี่
อืม
เล้งเอาใกล้ๆหน่อยเล้งเอาใกล้ๆนี่นี่เขารักกัน
โอ้โห
โอ้ยมามารักกัน รักกันสักให้สามสี่นาทีเอ้ยโอ้ยครับหัวน้องแล้วน้องทำไมเขาเขาอย่างเงี้ย
ตายแล้วครับ
อืม หน่อยเขาชอบเขาเพลิน
อ๋อ นึกว่าพวกขย้ำตายไปแล้ว
เขารักกันดีนะนี่ครับความรักของเพื่อน ร่วมโรคแต่ต่างสายพันธุ์เขาก็อยู่กันได้นะใครบอกหมาแมวไม่ถูกกันเนี่ยมาเห็นดูแต่น่ารักมากที่นี่เขาเลี้ยงหมาแมวดีนะเห็นน่ารักเดี๋ยวต้องมาขโมยพระ <laughs> เดี๋ยวต้องมาขอนะไม่ได้ขโมยไอ้ประกาศลงไอ้นี่ทำไมอ่าอ่าอ่าถ่ายนะเล้งถ่ายนะเล้งถ่ายนะเล้งถ่ายนะ
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ ย้ายย้ายย้ายหลัง
โดนไล่แล้ว
อ่า อ่ามันถ่ายตรงนี้นี่ถ่ายนี่ถ่ายกับแมวถ่ายมันใช่ถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอา
ถ่ายไปถ่ายไปนี่ครับเขาเล่นกันดูมันนี่นะ เอามาตรงนี้อ่ะตรงนี้
แม่ค่ะแม่แม่
เอามาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นั่งได้นะคะ
ตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้มึงนอนมานี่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 เล้งเล้งถ่าย ถ่ายไปถ่ายไปนอน นอนนอนถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปอย่าเพิ่งไป นี่น่ารักมาก นี่เนี่ยรักกันนะอืมมีเพื่อนอ๋อรักกันเล้งถ่ายดีดิ มืดไหม มืดไหม
ไม่มืดครับ
อืม อืม อืมน่ารักมากเลยไปอยู่ด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันไหมลูก อยู่ด้วยกันไหมอืมอืม ได้ยังได้หลายได้หลายทีแล้วใช่ไหม
สามนาทีอะ
โอเคครับโอ้กับน้องๆว่าอืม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 อะไรต่างๆอืมจูบกันจูบกันอืม
ปล่อย ปล่อยปล่อย ปล่อยเลยนั่นแหละ
รักมากเลย เดี๋ยวมาขโมยดีกว่า เดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันดีกว่า โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล นะครับ นี่ไปอยู่ด้วยกันไหมตายแล้วหลงแล้วนะมาอยู่ด้วยกันไหม อืมแชะด้วย โอเคครับ